สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะฮือฮามากๆเลยนะคะนายห้างประจักษ์ชัยค่ะมีการจับคู่รักต่างวัยก็คือหนุ่ม 18 กับสาว 58 รวมถึงน้องโอลีฟแม่ค้าโตเกียวแหวกอกสุดแซ่บนะคะเซ็นสัญญาเป็นศิลปินในสังกัดพร้อมกับมีการประเดิมด้วยการพาพี่พรเนี่ยไปทำดั้งใหม่นั่นเองค่ะเมื่อวานนี้นะคะก็คือวันที่ 12 มกราคม 2565 ค่ะนายประจักษ์ชัยนวรัตน์นะคะนายห้างเจ้าของค่ายไหทองคำเรคคอร์ดค่ะได้มีการโพสต์ Facebook ส่วนตัวประจักษ์ชัยไหทองคำเผยข่าวดีค่ะได้มีการเซ็นสัญญากับ 2 ศิลปินใหม่ในค่ายอย่างเป็นทางการนะคะนั่นก็คือน้องโอลีฟแม่ค้าโตเกียวแหวกอกสุดแซ่บแล้วก็คู่รักต่างวัยคนดังอย่างพี่พรสาวใหญ่วัย 58 กับน้องเวฟหนุ่มวัย 18 ปีนะคะที่เป็นข่าวโด่งดังในโลกโซเชียลทั้งประเทศนะคะโดยเจ้าตัวค่ะมีการระบุว่าคู่รักต่างวัยแล้วก็น้องโอลิฟโตเกียวโนบราเนี่ยได้มีการเซ็นสัญญาร่วมงานกับไหทองคำอย่างเป็นทางการสัญญาว่าจะนำ character ชื่อเสียงโปรไฟล์ของแต่ละคนเนี่ยมาต่อยอดในทางที่สร้างสรรค์พัฒนาปรับปรุงภาพลักษณ์ให้กับแฟนๆแล้วก็ FC เนี่ยได้มีการชื่นชมผลงานในเร็วๆนี้ผมเป็นคนให้โอกาสคนผมเป็นนักปั้นผมชอบสร้างวิกฤตเป็นโอกาสผมแค่อยากจะต่อยอดความดังความมีกระแสให้ทุกคนเนี่ยมีอาชีพมีเงินมีทองอย่าเพิ่งดราม่าผมหลายเด้อทุกคนอันนี้ก็เป็นโพสต์ที่คุณประจักษ์ชัยนะคะโพสต์ทีนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะทางด้านของนายห้างประจักษ์ชัยค่ะยังมีการจับพี่พรเนี่ยไปทำหน้าใหม่ให้สวยเช้งเลยค่ะสมกับเป็นว่าที่ศิลปินคนใหม่นะคะด้วยการปรับโครงสร้างหน้าแล้วก็จมูกตาคางก่อนที่จะมีการเริ่มออกงานในเร็วๆนี้ค่ะทำให้หลายคนนะคะต่างใจจดใจจ่อรอว่าพี่พรเนี่ยหน้าใหม่จะเป็นยังไงจะสวยขนาดไหนนะคะส่วนในน้องโอลีฟเนี่ยก็กำลังที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นศิลปินนักร้องสังกัดในค่ายไหทองคำพร้อมกับมีการยึดแนวทางการแต่งตัวเซ็กซี่ตามสไตล์ของน้องนะคะโดยได้มีการเข้าห้องอัดบันทึกเสียงเพลงแรกแล้วค่ะกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าอยากจุกแล้วก็ได้มีการขึ้นเวทีร้องเพลงเปิดตัวชิมลางเป็นครั้งแรกร่วมเวทีเดียวกันกับศิลปินนักร้องสาวชื่อดังอย่างคุณใบปอรัตยาด้วยนะคะรวมถึงมีการกำหนดที่จะปล่อยให้ฟังเพลงเร็วๆนี้ด้วยค่ะในส่วนของเรื่องการแต่งตัวนะคะที่หลายๆคนเนี่ยมองว่าสไตล์การเซ็กซี่ของน้องโอลิฟเองเนี่ยหลายคนมองว่ามันเป็นเรื่องไม่เหมาะสมแต่บางคนก็บอกนะคะบอกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของน้องโอลีฟเนี่ยซึ่งน้องเองเนี่ยก็ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครแล้วก็ไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรด้วยในเรื่องของความเหมาะสมเนี่ยอยากจะให้ละไว้สักนิดนึงซึ่ง ก็อยากจะให้เข้าใจว่ามันเป็นความต้องการสร้างจุดขายหรือว่าเป็นการทำตลาดออนไลน์คุณผู้ชมค่ะหรือว่าเป็นการตลาดนี่แหละเพื่อจะทำให้ น้องเองเนี่ยสามารถขายของได้ก็เท่านั้นเอง และที่สำคัญค่ะ เป็นการทำมาหากินด้วยอาชีพที่สุจริต เพราะว่าน้องเองเนี่ยก็ไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อน แล้วก็ไม่ได้ไปฆ่าใครตรงฆ่าใครตาย เพียงแต่ว่ามันเป็นการสร้างจุดขายแล้วหลายคนมองว่าไม่เหมาะสมก็เท่านั้นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าแต่ละคนค่ะผู้ชมขาปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่กันแล้วนะคะ ก็ขอให้ทั้งคู่ค่ะ ปังปังปังต่อไปเรื่อยๆนะคะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม